อืมเป็นครั้งแรกที่นางเอกเซ็กซี่ตัวแม่อ้ำพัชราภาควงหนุ่มคนสนิทโน้ตวิเศษ มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์นาฬิกา ในงานเปิดตัวงาน Central International Watch Fair สองพันสิบ ครั้งที่ สิบสอง ที่ได้รวบรวมนาฬิกากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์ระดับโลก มาจัดแสดงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม ที่ The Event Hall ชั้น สาม Central ชิดลม โดยงานนี้สาวอ้ำก็ได้สวมนาฬิกาแบรนด์ซาก้ารุ่น Royal Solitaire ส่วนหนุ่มโน้ตสวมแบรนด์เพียเจรุ่นรามไลท์เซกาอะหนุ่มโน้ตสนใจจะซื้อเป็นของขวัญแทนใจให้สาวอ้ำสักเรือนบ้างหรือเปล่าเนอะ
ถ้าซื้อคงต้องขายบ้านขายรถซื้อ
อ้ำอยากได้ไหม
ขอเป็นเงินสดสักครึ่งหนึ่งก็พอ
นาฬิกาที่เราใส่กับโน้ตนี่รวมกันมากกว่าร้อยล้าน
ใช่ค่ะ ของอ้ำเป็นซาก้าค่ะ หกสิบล้านค่ะ
ของผมเป็นเปียเจครับห้าสิบล้าน
ออกงานคู่กันครั้งแรกเป็นไงเขินมากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นห่วงเขามากกว่าค่ะ เขาเกรงเกรงพวกพี่ๆแหละ อย่ายิงคำถามแรงนะคะ
อ้าวและก็เพราะว่าหนุ่มโน้ตเป็นหนุ่มคนแรกที่สาวอ้ำควงคู่ออกงาน แถมยังสวีทหวานมากๆ ทั้งคู่เลยถูกรุมถามเป็นเสียงเดียวว่า ใกล้จะมีข่าวดีแล้วใช่ไหม
ก็ดูดูไปอะค่ะ
สำหรับกับอ้ำนี่คือเรียกว่าอะไรนะคะ
ก็เพื่อนสนิท
เพื่อนเอาเป็นดารานะคะเริ่มเป็นเพื่อนสนิทแล้วนะคะเป็นดารา
ค่ะจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ไหมคะ
ขอให้ไม่มีข่าวไม่ดีก็พอแล้ว
เจ็ดถึงเก้ากะรัตนี้เตรียมตัวหรือยังคะ
มีไหมมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ให้ไหม
ถ้ามีเดี๋ยวจะให้แล้วกันถ้ามี
การรับงานคู่กันระหว่างอ้ำกับโน้ตเนี่ยค่าตัวประมาณสี่แสนเลย
อ๋อไม่ค่ะ ถือว่ามาด้วยใจรักละกันค่ะ แล้วก็รู้จักกับพี่ๆเขา เงินนี้ก็เป็นของนอกกาย นะ
สาวอ้ำควงไฮโซโน้ตมาโชว์หวานเอแล้วหนุ่มอ้ำอธิชาติล่ะคะ เมื่อไหร่จะควงสาวนัทมีเรียออกงานบ้าง
อาจจะเร็วๆนี้คือกำลังคุยกันอยู่
ไปทำพิธีบูชาไฟอะไรกับพี่นัทมา
การบูชาไฟคือการไล่ <coughs> เคราะห์ไล่สิ่งที่ไม่ดีคือเอาเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไปกับไฟให้ไฟเผาเผาไปอะไรพวกนี้
ว่าเป็นพิธีที่แบบว่าเหมือน แต่งงานกันโดย
ใช่ไม่ใช่
พระเอกอ้ำย้ำรักกับสาวนัทยัง happy เหมือนเดิม แต่สาวแป้งอรจิรานะสิ